สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายดา จากปูนาดาราฟาร์มค่ะ มาเอาบุญ มาเอาบุญ <laughs> มาเอาบุญแล้วมาเห็นอันนี้ค่ะ มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ปื๊ด เพิ่นกำลังปาดค่ะ กำลังปาด
ปาด
เออ มีแต่นักปาดเลยอยู่นี่ ปาดติโท ปื๊ด ใส่เบิ่งกันดูค่ะ ใส่เบิ่งกันดู เบิ่งเลยค่ะ ปาด พุ้นน่ะ เป็นตาอ่อนซ้อนคัก ตอนใหญ่ๆ ให้จักบาทนะคะ
ว่ามาฝึกกินนะ
อ๋อ อ่ะ เพิ่นสิฝึกกินว่าซั่น <laughs> เอา จูคักๆ
ใหญ่เลย
อืด <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว จุแล้วเอามาใส่หน้ากล้องซะก่อนบาดนี้ <laughs> เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง อ่ะ เนี่ย
มันนี่ต้องกับเหล้าขาวนะครับ
เออ มันต้องกับเหล้าขาวเด้ อยู่ใส่ละเหล้าขาวอันนี้
ช่วยหน่อยครับ ไม่ใช่นะ
อ่ะ จุ จุ บ่เอาเนื้อใส่น้ำบ่ อ่ะ จุแล้ว จุแล้ว คุยเลย คุย คุย เอาคุยก่อน
เข้ากันพอดี
ป้าติโท <laughs> อึบ อ่ะ ปาด
พันตับทำไง ทำไง
อึด อื้อ แซ่บหลาย โอ้ย น้ำลายไหล เอ้ย เอาอีกนะคะ
อันนี้เสือครับ
เอาเสือ อันนี้เสือค่ะ ใส่ค่ะ เสือ ลักษณะเสือ
เสือครับ
เสือครับ อันนี้
เสือครับ
เขาเรียกว่าเสือ
เสือ เสือ เสือ
เสือพันตับ
เอาเสือ เสือพัน
พันตับ
อันนี้พ่อใหญ่ลงชาแนล กินจุค่ะ แขวบ่มี ลิ้นเลีย ลิ้นเลียหลุด
ไปจัดให้ครับ
โอเคเลย
เสือแล้วก็
เสือ
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว
ตับ
ตับ อ่ะ
เบ็ดเสร็จ จัดให้
โห
สามอย่างควบ
เดี๋ยวด้วยค่ะ นี่แม่นวะ
ครับ
อ่ะ เอาเลยค่ะ วืด ปึ๊บ อื้อหือ โอ้โห ป้า
บรรยายไม่ได้
โอ้
ต้องรับรู้ด้วยตัวเอง
เออ มันเป็นตาแซ่บอีหลี หอม หอมมาก อื้อหือ โอ้ย น้ำลายผู้ขาแตกจวกพวก ป้า อื้อหือ อ่ะ อึด นี่ สุดยอด โอ้ย เบิดหน่วย เบิดหน่วย เบิดหน่วยค่ะ เบิดหน่วย เบิดหน่วย เออ นี่ เอ้ย
ต้องสัมผัสด้วยตัวเอง
ต้องสัมผัสด้วยตัวเอง เพิ่นบอกว่าบรรยายบ่ได้เด้อ มันแซ่บหลายจนเว้าบ่ออก อ้าว เสือ เสือค่ะ เสือ อ้าว ลุย อึบ นี่ ปาดทิโธ อื้อหือ อีก อีก อีกค่ะ อีก นี่ พัน พัน พันเนื้อ ตับ พันอีก โอ้ อื้อหือ เอาค่ะ ฮึด อื้อหือ อุ๊ย
ต้องลองครับ ต้องลอง
ต้องลองค่ะ จุ เอื้อย สุดยอดค่ะ สุดยอด ป๊าดทิโธ โต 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 โต
แค่คำพูดนะพูดถึง
แซ่บหลาย
คำพูดเข้าไม่ถึงรสชาติ
ใช่ไหมคะ คำพูด แค่คำพูดไม่ถึงรสชาติ ต้องมาสัมผัสเองว่าซั่นค่ะ ยังก็ อันนี้เป็นกลุ่มซอยจุอยู่หม่องข้างบ้านค่ะ พ่อใหญ่ลมแชนแนลก็อยู่ข้างๆ หม่องซอยจุ
มีลมคาจิ้มแจ่วอยู่
พ่อใหญ่ลมคาจิ้มแจ่ว แข่วเหี่ยแล้ว อื้อหือ หอมสิเบิดละค่ะ หอมสิเบิดละ ป๊าด ซี้นตอนบักใหญ่ บ่จักตับ บ่จักเสือ เขาเอิ้นเสือ เอาอีกละ เอาอีกละ คำใหญ่ๆ อ้าปากกว้างๆ อ่ะ อึบ <laughs> สะบัด สะบัดหัว กินเสือ นี่คนกินเสือ คนกินเสือ
นี่ไม่ใช่เนื้อวัวครับ เนื้อเสือครับ
อันนี้คือเสือค่ะ
นี่ครับเสือ นี่
เสือค่ะ เสือ เอาเลย เอาเลย ว้าย คนหล่อก็สิกินบัดนี้ เอ้ย เอาแม่ขอเนี่ย เออ
ก็ต้องเอาตัวนี้เสียบ
อืด อ่ะ ปื๊ด <laughs> กินคนเสือ
หน้าตาดีๆ กินได้ครับ
ใช่ไหม คนหล่อกินเสือ <laughs> มันแซ่บอีหลี อื้อหือ เอาอีก
แหน่ผู้ไทยนะ
ฮะ
ผู้ไทยต้องลองแน่
ย่านอยู่เดียวนี่ ย่านอยู่เดียวนี่
มันจะฮู้รสชาติ เอ้ย บรรยายถืกนะ
เอาเสือใส่นำตา เอาเสือใส่นำ เพิ่นว่าเอาเสือเอาตับใส่กัน อื้อหือ มา มา อ้าปากใส่ให้แม่เบิ่ง ช้าๆ ช้าๆ ใส่เบิ่ง อืด แม่นอีหลี เออ ปาโจ เป็นจั่งใด รสชาติสวย ผู้ใดเฮ็ดก็ยกนิ้วปั๊บ ผู้ใดเฮ็ดก็ยกนิ้วปั๊บ นิ้วโป้มันเป็นจั่งใด คือยกคักยกแน่เหรอ <laughs> เอาไปเบิ่งเด้อ มันสิยกอีกบ่ นั่น ว้าย นั่น
เจ๊ดา
จ๋า
เขาบอกว่าอยากไปดูงานเรื่องปู ผมบอกว่าก่อนจะไปปูไปหนูก่อน
อ๋อ ดูงานปูได้ค่ะ ปูนาดาราฟาร์มอยู่ที่ยโสธรค่ะ อยู่ยโสธรค่ะ
อันที่ถ่ายอยู่นี่ปูนาดาราฟาร์มบ่นี่
แม่นค่ะ อันที่ถ่ายอยู่นี่คือปูนาดาราฟาร์ม
เรื่องปูไว้เอ่ยไหม ผู้ติดตาม
ยัง ยัง ยังค่ะ <laughs> ยังค่ะ ยังค่ะ แต่ว่า
เป็นล่ำเป็นสัน
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวคุณพีท โอ้ย พ่อใหญ่ลมชาแนลพาไปเด้อ นะคะ
ปูนาดาราฟาร์ม เพิ่งทำยูทูบมาประมาณปีนึงแล้ว มีผู้ติดตามอยู่หลายแสน
อยากไปเบิ่งฟาร์มหนูนา พ่อใหญ่ลม พาไปเบิ่งแน่
อยากดูฟาร์มหนูไปดูตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าอยากดูอีหนูจะพาไปหอแก้ว
อ๋อ อีหนูไม่ดู วันนี้ไม่ดู คนที่จะไปดูอีหนูนี่คือกลุ่มนี้ นี่ นี่ สองหนุ่มนี่ ติดต่อได้เลยพะนะ พะนะ ราคาสิพาย่างไปเบิ่งฟาร์มปูหนูนาค่ะ หนูนาข้างบ้านพ่อใหญ่ลมชาแนลนะคะ นี่ทางเข้าไปฟาร์มปูหนูนาเพิ่นค่ะ มาถึงแล้ว ฟาร์มหนูนาพ่อใหญ่ลมชาแนล สาวสวยมาจากสกลนครสองสาว <laughs> สาวโกกับสาวแหม่ม พากันงมอยู่ตั้งแต่
สาวหน่อย เรื่อย
โอ้ สามสาว มาสามสาว ตอนนี้กำลังตาปือยกตาข้างบนบ่ขึ้นแล้ว ยกหนังตาข้างบนบ่ขึ้นแล้ว
มื้อนั้นน่ะมีสี่ภาค
บ่
มีเหนือ อีสาน ใต้
เออ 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 เดี๋ยวจักหน่อยสิเข้าไปเบิ่งฟาร์มหนู สำหรับคลิปนี้ขออนุญาต หยุดอยู่ที่เขียงเนื้อเด้อค่ะ มักชอบพอใจ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ จากยายดาค่ะ ปูนาดาราฟาร์มค่ะ สวัสดีค่ะ